สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะจ้าเด้อ วันนี้หาอยู่หากินกับสาวโคราชจ้า สิพามาดูเก็บเห็ดผึ่งจ้าฝนกระตกเลยใช้อันนี้มา เห็ดออกหลายหลายจ้าเห็ดผึ่ง สิพาทุกคนไปดูเด้อ เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูเด้อจ้าเด้ออยู่ในป่า ป่าแบบ โอ้ย หลายบ่พี่น้องเอ้ยเห็ดด้วย หลายบ่จ้าหาอยู่หากินนี่เด้อจ้าเด้อเห็ด เห็ดผึ่งจ้า ไปอีกจ้าโอ้ย เห็ดหลายคันเด้อพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลาย ปลาก็ดูว่า อันนี้ดงนี่ฉันเคยมาเลยเด้นะจ้าเห็ด ดงเนี่ยแต่ว่าเชิงมือจักหน่อยฝนที่ตกรีบหาแล้วก็จิได้รีบออกปลาพี่น้องเอ้ย แล้วกันเด้อหาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อปะ ฟ้าเลยจ้านี่เด้อโอ้ยมีต้องไปไหนไกลดอกจิตขนออกไปสิดีนี่หลายคันเด้อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ด มีแต่งามๆด้า นู้นฉันเห็นอยู่นู่นอีก เห็นว่าจ้า นี่ก็แมนเด้อนี่ นี่ก็แมนเด้อนี่จ้ะ นี่ก็เฮ็ดผึ่งคือกันเลยนี่ อืม ดูว่า งามบ่จ้ะเฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่ง โอ้เฮ็ดผึ่งนี่ได้หลายแป๊บเดียวยี่เต็มตะกร้าเลยด้วย เฮ็ดผึ่งน่ะ หลายคันเด้อ ออมไปออมมาว้ายออเตาะงามแท้ พาติโท อืม ตัดก่อน งามงาม ออโตเอแตะดีเลยนี่เนาะ <laughs> ไปเรื่อยๆกับปะเรื่อยๆจ้ะนี่กับเจอเลยจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่คันเด้อนี่เห็นว่าจ้ะ อันนี้เห็ดผึ่งโอ้ดอกใหญ่คันเด้อ อาที่โท โอ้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  โอ้สะออนเห็ดผึ่งฮะ <laughs> อา ฝนกระตก ดูว่า อันนี้ยังไต่หนีเลยจ้ะ ที่ท่านได้วิแกดอกเด้อเฮ็ดนี่ นี่ เพราะว่าฝนตกมีหลายวันจ้ะ อันนี้ดอกน้อยๆนึงแต่ว่าโอ้โอ้ฉันก็ลืนหน้าลืนหลังพี่น้องเอ้ย อันนี้ดอกน้อยๆนึงแต่ว่า จิเก็บไปพร้อมเลยจ้ะ นี่ ออเตอดี โอ้ยงามขนาดงามขนาด ว่า โอ้ หลายแล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายค่ะโคตรเฮ็ดเฮ็ดนี่หลายคันเดินนี่ ฉันก็สิออกป่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพาออกป่าก่อนเพราะว่าได้หลายโพด ซ้ำนี่ก็หลายเลยเด้อกิน กินไม่กี่คนจ้ะเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้โอ้ ถ่ายข้างนอกบรรยากาศฉันถ่ายตากฝนได้นี่นะจ้ะด้วย โอ้ ออกก่อนพี่น้องเอ้ยออกป่าก่อนฝนไหลเลยเด้อ ฝนไหลฝนไหล หาหมองลง ทางกลับบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้ดูข้างนอกเนาะจ้าไปก็บ้านเด้อ ไปดูบัดได้ร้ายไปได้เด้อสิเอาไปอวดทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้อัน สาวโคราช กำลัง บุกป่าปลาดุกออกเลยจ้า ออกป่าแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้ดูได้ไม่ใช่ดอกฝนไหลจ้ะ ฉันเลิกงานมาฉันก็ฝน เขาอัน ป่ามาดูเฮ็ดจ้ะ เพราะว่าถ้าชิโร่ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คนหลายจ้ะ มาดู นี่เลยจ้ะไปเจอกันกับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้ะ เบิ้งพี่น้อง ฉันว่าจะออกป่าโอ้ยฉันถ่ายให้เบิ้งก่อนเด้อ ถ่ายเบิ้งก่อนเห็นป่ะ เห็นป่ะจ้ะ เลี้ยงอำลามเลยพี่น้องเลย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลี้ยงขนาดเลี้ยงขนาด ตัดก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะจ้ะ งามขนาดน่าวันนี้เก็บผสมกันเลยจ้ะเห็ดผึ่งกับ เห็ดผึ่งกับเห็ดอันมันปูเด้อจ้ะเด้ออันนี้เห็ดผึ่งจ้ะ ถ่ายเห็ดผึ่งให้เบิ่งก่อนจักน้อย เห็นว่าจ้ะเห็ดผึ่ง ว่างานนี้ฉันไม่ได้ออกป่าคักๆดูว่า เห็นว่าจ้ะ ฟ้าที่โท โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวถ่ายดีๆกันพี่น้องเลย ว้าย อืม
ยกโกเลยเด้อด้วย
งามบ่จ้างามบ่จ้าเห็ด
เห็นว่าจ้ะเก็บอีกแล้ว